สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกชะเดยใหม่นะครับ เป็นนกชะเดยของเจ้าเอเชียนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นนกชะเดยผมแบ่งมาจาก คุณลุงเนาะ คุณลุงท่านหนึ่งนะครับ แกต่อไล่ต่อไล่เมื่อวานนะ สามตัวนะครับ ผมแบ่งมาสามตัวนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวลำๆที่ยืนอยู่บนคอนตัวใหญ่ๆนี่นะครับ นี่นะครับ โทนสีจะต่างกันกับสะเดยเจ้าเอเชียนะครับ นี่นะครับสะเดยเจ้าเอเชียก็เป็นตัวที่สี่ของเขานะครับ นี่นะครับตัว อ อยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับตัวบินขึ้นเนี่ยครับเนี่ยครับตัวนี้ครับสะเดยของเจ้าเอเชียนะครับ ตัวที่สี่นะครับ สวยงามมากครับตัวนี้ครับ อ่าเป็นนกเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ ตัวนี้ครับ ที่เรียกอยู่ต้นกระถินต้นต้นมะขามนะครับ ที่เรียกเสียงลากๆนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็กระโดดออกมาจากต้นมะขามก็มาเหยียบคอนเลยนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ แต่สะเดยของลุงเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นเสียงใหญ่เหมือนกันนะครับ ดูจากจากดูดูจมูกของเขานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม อีกสองตัวนะครับ ที่ผมแบ่งกับลุงมาเนาะ ก็ จะมาพูดเรื่องเจ้าเอเชียเนาะ นกต่อตัวถือว่าเป็นนกตัวหลักของผมนะครับ เจ้าเอเชียนะครับ จับสะเดยสี่แต้มแล้วนะครับ แต่มีแต่ตัวสวยๆนะครับ ตัวแรกไปอยู่กับอาจารย์ ทางสายหนึ่งนะครับ ตัวที่สองก็ยังอยู่กับผมนะครับ แล้วก็ตัวที่สามก็ไปอยู่กับอาจารย์สายหนึ่งนะครับ ที่สายหนึ่งเนาะ ตัวตัวที่สองกับตัวที่สามนะครับ ไปอยู่กับอาจารย์ ที่สายหนึ่งนะครับ เจ้าเอเชียนี่จับสะเดยถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นนกต่อที่หมานแล้วก็ มี อของดีหลายอย่างนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ทุกท่านไปชมตัวของเขานะครับ เจ้าเอเชีย เดี๋ยวดูสะเดยของเขาก่อนเนี่ยครับสะเดยของเขาอยู่เนี่ยครับ สนับปีกหูแน่นๆหนาๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเก็บนะครับ อ่า เดี๋ยวซ้ำไว้ก่อนนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะ ก็จะแบ่งอยู่นะครับ แต่ว่า ให้เขา กินอาหารเป็นก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวนี้ก็มาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ใหม่นะครับ <laughs> ก็ยัง ยังไม่เห็นกินอาหารเลยนะครับ ตามที่ผมดูแล้ว ก็ให้เขากินอาหารเก่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยจะแยกขึ้นกรงดูกรงเดี่ยวเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านมา ชมเจ้าเอเชียนะครับเจ้าเอเชียนี่เป็นนกที่ เก่งแล้วก็หมานแล้วก็มี หลายอย่างนะครับของดีหลายอย่างนะในตัวเดียวกัน นี่นะครับเจ้าเอเชียนะครับ มีฤาษีไล่มนนะครับแล้วก็ อ่านกเสียงใหญ่เนาะ เป็นนกมาเดนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ น่าจะเป็นนกต่อตัวหลักของผมอีกนะครับ อ่านี่นะครับตัวตนของเขานะครับ เก็บเสดยสีแต้มแล้วนะครับผมมีแต่ตัวสวยๆนะครับเสดยของเขานะครับหน้าเลี้ยงหน้าชำกันทุกตัวนะครับ โอเคครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไป ชมเสดยเนาะเสดย อยู่ฝั่งโน้นนะครับอีกสองตัวนะครับ ไปครับผม นี่นะครับหลังจากที่ชมเสดยเนาะ ชมเสดยฝั่งโน้นเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ชมเจ้าเอเชียเสร็จแล้วเนาะ ผมก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมอีกเสดยใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ เสดยตัวนี้เป็นเสดยของลุงนะครับอ่า ที่ผมแบ่งมา สามตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ของนกแกนะครับ แกบอกว่าตัวนี้ได้มาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยครับขนยังแบบ ถูกพะเนียดยัง ขนยังฟูยังพองอยู่เลยครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับเป็นเฉลยใหม่นะครับเฉลยของคุณลุงเนาะ ไม่รู้ว่าเสียงไหนนะครับไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับแต่ดูดูจมูกแล้วน่าจะเสียงกลางลงนะหาเล็กนะครับ ดูจมูกเล็กๆนะครับ นี่ครับตัวที่สองนะครับ ก็ แยกขึ้นกรงแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ใส่กรง รวมมาเลยนะครับสามตัวเลยครับ <laughs> ผมก็มาแยกใส่กรงของผมนะครับนี่ครับ ตัวตนของเขาก็ แต่ดูลักษณะแล้วยังไม่กินอาหารนะครับ เพราะว่านกยังกำลังเพิ่งได้มาเนาะ ยังตกใจหลายอย่างอยู่นะครับ ถูกพะเนียดก็ตกใจแล้วนะครับก็มา อยู่ใน อันนี้อีกนะครับกรงอีกเนาะ ก็ยังปรับตัวยังไม่ทันนะครับปรับตัวยังไม่ถูกนะครับ ให้เวลาอีกประมาณ สองสาม วันนะผมว่าน่าจะกินได้ นี่ครับตัวค่อนข้างสวยอยู่นะครับตัวใหญ่ลายสวยอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีก อีกหนึ่งขุนพลนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้โอ้โหตัวใหญ่นะครับตัวนี้ครับตัวใหญ่ลาย สนับปีกนี่โอ้โห แน่นๆหนาๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นนกชำแกนะครับดูลักษณะจากหางเนาะ หางหักหมดแล้วครับ ที่แกแบ่งมาให้ผมนะครับ แกน่าจะชำไว้แล้วนะครับ นี่ครับหางหักหมดแล้วครับเมื่อวานผมแบ่งของแกมาสามตัวนะครับ มีตัวนี้แล้วก็ ตัวที่ดูเมื่อกี้อีกนะครับแล้วก็อยู่ในกรงรวมอีกหนึ่งตัวนะครับสามตัวนะครับนก ที่ผมแบ่งมา ตัวตัวนี้ผมว่าน่าแกน่าจะซ้ำไว้แล้วแหละ น่าจะ ประมาณสัก นกได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วนะครับตัวเนี้ย ดูลักษณะแล้วครับหางหักหมดแล้วครับ นกก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับ สนับปีกนี่โอ้ไม่ต้องห่วงครับ แน่นๆหนาๆเลยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นนกเสียงกลางนะครับ ดูลักจะดูลักษณะ ดู ดูจมูกแล้วครับ แต่ตัวแรกนะครับที่อยู่กรงรวมอยู่กับเสดยเจ้าเอเชียนะผมว่าตัวนั้นเสียงใหญ่ เพราะว่าดูจมูกเริ่มเลยครับ ตัวนี้น่าจะเสียงกลางลงนะครับเสียงกลางลงหาเล็กนะครับ ผมก็แบ่งมาสามตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงไหนไม่รู้กี่กุกนะครับ มาซ้ำไว้ก่อนนะครับถ้าไม่ผ่านก็ ปล่อยครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าอาจารย์ท่านใดเนาะ อ่าซ้ำไว้ก่อนนะครับถ้าอาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะครับ ตัวไหนนะครับผมก็จะแบ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้ขนเขา อ่าสวยงามก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายมาพาอาจารย์ท่านมาชมอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ยังขนฟูๆขนพองๆอยู่ครับ เพราะว่าใส่ กรง รวมกันมาเมื่อวานสามตัวนะครับแล้วผมก็ จับแยกอีกนะครับ จับหลายรอบเลยครับนกก็ น่าจะช้ำมือนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็พาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกเสดยใหม่เนาะ นกเสดยนำเข้าแล้วก็นกเสดยที่ผมต่อได้นะครับ แล้วก็ มาพูดเรื่อง เจ้าเอเชียนะครับ นกต่อตัวหลักของผมนะครับจับเสดยก็ถือว่า ใช้ได้นะครับจับเสดยสีแต้มนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ เป็นนกที่จับเสดย น่าเลี้ยงน่าซ้ำนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับเนาะสำหรับเจ้าเอเชียมีหมานแล้วก็มีของดีหลายอย่างนะครับสำหรับเจ้าเอเชียครับ เก่งด้วยครับหมานด้วยครับ ครบเครื่องนะครับสำหรับเจ้าเอเชีย โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่องพุทธขยายสายสองด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม